<coughs> ครับก็วันนี้จะมารีวิว ที่กล่องมันเขียนว่า ยองกา ชัยต๊อกพาย ครีมชีส ก็คือ พายชีสชีสพายอะไรประมาณเนี้ยครับผม ก็ <coughs> มาจากเกาหลีครับอันนี้พี่ออเดอร์มาจากเพจ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อเพจไว้ให้ <laughs> โอเคนะฮะ ที่จริงแกะกินแล้ว แต่ว่าก็จะมา รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไง เป็นไงโซน่ากินไหม หอมไหม อ่ะ อันนี้คือรูปร่างนะครับ รูปร่างจะเป็นประมาณนี้ รูปร่างจะเป็นประมาณนี้ เป็นต๊อกนุ่มๆ อืม บอกเลยว่า ชีสแน่นมาก ต๊อกนุ่ม ชีสแน่น ก็คือถ้าเกิดใครเป็น สายชีสอยู่แล้วอะ work ชอบ แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่สายชีสเท่าไหร่นะครับ คิดว่าจะรู้สึกว่า มันแรงไป ฮะเพราะฉะนั้นสรุปก็คือ ดี มันดือนะฮะ ไปตำได้ โอเค บ๊ายบาย <laughs>